สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับพบกับอดิศรยามเช้านะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาส่องบ้านพิชิตกันนะฮะ นี่นะ เจ้าของบ้านไปไหนครับวันนี้นะฮะ โอ้เจ้าของบ้านนอนเต็นท์นะฮะ มีบ้านแต่นอนเต็นท์ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ เอ๊ะอยู่ไหมนอนะครับ หรือตื่นสวย หรือไปแล้ว นะฮะ แต่ว่าไฟหน้าบ้านยังไม่ปิดนะฮะ ประตูหลังบ้านเปิดอยู่นะฮะ <laughs> สงสัยอยู่แถวนี้นะ บ้านสวยนะฮะ บ้านพิชิต ปากแป้นะฮะ โอ้ลมสบายเย็นสบายจัง ลมเย็นเย็นวอยๆนะฮะ อันนี้จะทำอะไรเนาะนะครับ มีการ เอาท่อมาวางนะครับตรงนี้นะฮะ ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วเลยนะฮะเล่นใหญ่เลยนะครับพี่ชิดนะฮะทำอะไรเนาะนะครับท่อหนึ่งนิ้วนะฮะ จะทำอะไรเอ่ยนะ นี่นะ สวน พี่ชิดนะครับ บ้านหลังนี้สวนสวยมากนะครับน่าอยู่มากนะครับ หลอดไฟหนึ่งดวงนะมีมิเตอร์เรียบร้อยนะครับมิเตอร์หน้าบ้านนะครับ มีนะมี มีมิเตอร์ มีไฟต่อมา จากไหนอ่ะ พี่ชิดต่อไฟจากไหนบ้านพี่มีดี อ๋อต่อมาจากนู่นนะครับ นี่นี่ มีหม้อไฟ ต่อมาจากนู้นบ้านพี่เหน่งพี่เมย์ก็มีหม้อบ้านพี่ชิดก็มีหม้อ แต่จ้ำไฟมาจากนู่นนะฮะ จ้ำมาจากนู่น น่าจะใช้ จ้ำมาจากบ้านพี่เมย์เนาะ แล้วก็ จ่ายตามมิเตอร์นะฮะเนาะ จ่ายตามมิเตอร์นะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นไปไหนไม่รู้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้แก ทำอะไรกินหรือเปล่านะ มีถ่านด้วยนะครับดังไฟอ๋อรู้แล้วเนื้อย่างมันก่อนแน่เลย เนื้อย่างในคลิปวันก่อนที่ลุงพลมากินด้วยแน่เลย มีถ่านนะฮะ ยังเหลืออะไรอีกนะ น่าจะผ้าม่านนะ บ้านพี่ชิดเหลือผ้าม่านนะครับมันกระจกกระจกแบบนี้ต้องมีผ้าม่านนะครับ เป็นเป็นแบบนี้มัน คนข้างในจะอายนะฮะเพราะว่าข้างนอกเห็นหมดเลยนะฮะทำอะไรอยู่นะฮะ ต้องมีผ้าม่านนะครับ ผ้าม่านติดผ้าม่านข้างในก็ โอเคนะครับ ติดผ้าม่านเข้าไปก็จะโอเค ลมพัดบ่อยๆเย็น สบายๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้หลายๆคนคงจะชอบนะครับสไตล์ สไตล์บ้านสวนนะครับ บ้านสวน หลังไม่ต้องเล็กไม่ต้องใหญ่มากนะครับมีบ้านมีห้องน้ำนะครับ ถ้าใครมีสวนสวยๆนะครับ ได้พักผ่อนนะ ชาร์จแบตก่อนนะ แบตจะหมดนะ เล่นโทรศัพท์ตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ชาร์จเพิ่ม เดี๋ยวไปดูข้างบ้านกันบ้างนะ ชิด บ้านข้างบ้านชิด สงสัยเจ้าของบ้านไปทำคลิปอยู่พ่อไม่อยู่บ้านนะ <laughs> นี่นะครับ เจ้าของบ้านมาแล้วครับได้ยินเสียงมาแล้วนะฮะอยู่หน้าบ้านนะฮะ อันนี้ผมก็พามาดูสวนยางนะครับ ลม เย็นสบายมากนะครับ บ้านแอดชิดนะฮะ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ สวนยางนะครับ วิวสวนยาง วิวหลักล้านพันล้านร้อยล้านนะฮะอยู่ติดภูด้วยนะครับอยู่ติดภูเขาด้วยนะครับ ได้ยินเสียงช่างมาแล้วนะครับ พี่เดี่ยวมาแล้วนะมาติดไฟ ระบบไฟให้บ้านพี่หนิงพี่เมย์นะฮะ ก็ในบรรยากาศช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ สำคัญมากคือต้องหากาแฟกินนะฮะ อดิศรรีบออกมาจากบ้านยังไม่ได้กินกาแฟนะวันนี้รีบนะฮะลืมนะฮะลืมชงกาแฟกินก่อนต้มน้ำร้อนไปแล้วรีบ ไม่ได้กินนะเดี๋ยวไปหากาแฟกินอยู่นู่นนะฮะร้านน้องมาต่อยนะฮะ มีกาแฟซองแล้วก็กาแฟเย็นนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะใครยังไม่กดติดตามให้ด้วยนะฮะฝากกดด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ สั่งอย่าลืมสั่งซื้อสินค้าในช่องอดิศรสกลนครนะฮะ สั่งในนามนะไม่ไม่ว่าจะเป็นรูทินแซดมาดีพีท ดีอาร์นะครับ กาแฟกกอกนะฮะ สั่งได้นะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านมาแล้วนะครับพี่ชีพสวัสดีครับ พี่เดียวสวัสดีครับ ก็เอาหมากลำไยมานำ สวัสดีครับพี่หนิง ฮะ โอ้ยชิมดูก็ได้
เพิ่นนี่มีเมียน้อยอยู่เลย
โอ้ยหาว่าวใส่ข่อยอีกแล้ว
แล้วก็มาแต่ดึกแท้
<laughs> หากนมา เออหากนมานี่นะฮะ
อันนี้สอนนอนที่
เฮ้ยนอนอยู่หลังเฮือนเรา <laughs> โอ้ยนะฮะ นี่นะครับ โครงการอลังการงานสร้างพิชิตเราเทศอย่างนะครับเราเอาทรายมาขวางหน้าเฮือนเราไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ